สวัสดีช่วง ตีหนึ่งครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire เอ้านี่ครับ วันนี้เราก็เอ่อ จะมา เล่น เซตสกิล สี่หนึ่ง ชึ่งทุกลายนะครับผม ก็เซตสกิลนี้เป็นเซตสกิลที่ เอาไปเล่น สี่หนึ่ง แล้วโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกินนะครับ สำหรับคนเล่นเป็นนะ เออ สำหรับคนเล่นเซตสกิลนี้เซียนๆถามว่าผมเล่นเซียนไหมผมเล่นไม่เซียนครับผมเล่นครั้งแรกนะ ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกคือผมเพิ่งไปเล่นเมื่อกี้นะครับ แล้วแบบผมเล่นรู้สึกว่ามันก็ ก็ดีนะเออโอเลออนก็กดดูดเลือดนี่ก็เวลายิงคนดาวก็ได้ เอช พี มานี่ก็ตั้งไอ้บอลแข็งก็โหดเหมือนเดิมครับอันนี้เกาะแข็งนะก็น่าจะ โหดอยู่แหละมั้ง เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูในเกมว่ามันจะโหดเหี้ยมแค่ไหนใน rank Grandmaster ห้าพันดาวนะครับผม top หนึ่งเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้ ยหิวนอนหิวนอนหิวนอน อัดเกมนี่แล้วกะนอนดีกว่า อัดเกมนี้แล้วผมก็จะนอนนะครับเพราะว่าผมไม่ไหวละแล้วค่อยแบบตัดลงวันใหม่เนาะเออ คือวันนี้ ตัดไม่ไหวแล้วจ้า อัดเกมนี้เสร็จก็นอนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปเรียนนะครับไปสอบไปอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วหิวนอนไม่ไหวแล้วมันนี่มันกล่องอะไรวะ Free Fire มันอัปเดตมาใหม่มันก็คืออะไรไม่รู้แสงเรืองแสงอะไรไม่รู้โอ้โหหอนาฬิกา ในเมืองเยอะจัดนะจ๊ะ เรายังเป็นนัวมากไม่ได้ ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าขออภัย เช่นเคยนะครับ เสียงพัดลมมันเข้าไหม อาจจะเข้านะแต่อาจจะไม่ดังหรือเปล่าวะดังไหมคนดู ไม่ดังหรอกมั้งนิดหน่อยไปผ่านเนาะ เฮียมีคน มีสแกนกูเหรอ โซเดมาคอม โซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอมเหรอ ดูวรโชตเยอะไปหรือเปล่า วรโชติ เฮียผมโดนล่า ผมโดนล่าแม่จ๋า แม่จ๋าหนูโดนล่า แม่จ๋าหนูโดนล่า แม่จ๋าหนูโดนล่า
Double kill.
ล่ากูเหรอล่ากูเหรอ
Triple kill.
ล่าเออ ไอ้เหี้ย แม่จ๋าหนูโดนล่าไม่ไหวแล้วแม่ อู้ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้บ้าเยอะจัง เดือดเกินปุยหรือเปล่า แม่จ๋าหนูไม่ไหวแล้วหนูรับแรงกดดันนี้ไม่ไหว เปิดเสียงเกมก่อน โอ้โหแม่จ๋าหนูไม่ไหวแล้วอี นี่กูยิงจังเลย แม่งยิงอยู่นั่นแหละ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วละ เราเล่นรอบนอกครับเราเข้าไปนัว นัวมากไม่ได้นะครับ มีตัววิ่งมาเหมือนจะออกจากหอนาฬิกานะครับ ถ้าออกมานี่คิดผิดนะครับเจอคนอย่างผม จะเจอคนอย่างผมสอย ผมไม่หนีหรอก ผมจะเล่นเหมือนกัน ไปไปเล่นเลยไม่ไหวละไม่ไหวละ ร่างกายต้องการปะทะอย่างแรง ร่างกายต้องการปะทะอย่างแรงนี่ ผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วคนรวยมาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงคิดกูรอดยังไงวะไอ้สัตว์ ลุมยิงกูขนาดนี้โอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้ยอยากนอนก็อยากนอนครับแต่เราก็ เล่นอีกเกมแล้วกันนะครับเกมเมื่อกี้มันยังไม่สะใจแต่ถ้าเกมนี้เรายังไม่สะใจอีกเกมเราก็ควรจะพอละ ผมจะแค่มาแนะนำเซต skill ที่โคตรโกงโคตรโหดเหี้ยมโคตรอันตรายเฉยครับ แต่ว่าผมเล่นกากเล่นโง่เล่นเอ๋อไง ผมก็เลยเล่นไม่โหด แต่ถ้าอยู่ในมือท่านผู้ชมแล้วมันโหดแน่นอน แต่ผมไม่โหด ผมก็อาจจะมีแค่ความมั่วตัวตัวเหลงของผมครับ แต่ถ้าคนดูเอาไปเล่นตาม รับรองโหดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะคนดูเล่นโหดกว่าผมแน่นอน ผมมั่นใจ ผมเล่นไม่โหดไง ผมเล่นเอ๋อเนี่ย ง่วงด้วยตอนเนี้ย มันแบบมันมั่วตัวทุกอย่างไปหมดนะครับ มันก็เลยแบบทำให้ เลยทำให้เราไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่าเราจะได้ปิดเทอมแล้วนะครับผม ตอนนี้พรุ่งนี้ไปเรียนวันสุดท้าย ไม่ใช่ไปเรียนนี่ไปสอบครับ พรุ่งนี้สอบก็ปิดแล้ววู้ฮู้ชิวแตก สวยพี่สวย ไอ้นี่มีลูกซองใช่ไหม บนบ้านเรามีไหมคุณดูว่า ปึ๊บ ตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้อะไรสักอย่างเลยว่าบนบ้านเรามีไหม เอ๊ะทำไมมันอัปเดตมามัน skill อะไรเยอะแยะไปหมดเลยวันเนี้ย ตามไม่ทันแล้วนะเนี่ย เกมมันไปไกลไปล้ำโพด ตามไม่ทันแล้ว แค่ไม่ได้เล่นวันสองวันนี้คือเกมไปไกลแล้ว โอ้โห ฟรีไฟทุกวันนี้ สุดยอด สุดยอดเกมมือถือจริงๆครับ ฟรีไฟทุกวันนี้ เกมอันดับหนึ่งอย่างแท้จริงแบบเต็มปากเต็มคำ เพราะว่าพี่แกอัปเดตโหดมากครับช่วงนี้ โดนยิงหลังนะน้อง
Double kill.
วิ่งมาก็โดนเสิร์ฟสิจ๊ะ ไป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 เป็นนัวพระเจ้าเว้ย นัวเนี่ยนัวเนี่ยอินเดียเนปาลมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้านายจ้าเอ๊ะ โอ้ย กูให้อีกเกม เกมสุดท้ายละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อันนี้เกมสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับคนดู เออ ก็อย่างที่ผมบอกครับผมเล่นกากเล่นโง่เล่นควายก็ขอโทษจริงๆครับ แต่ถ้าคนดูเอาไปเล่นตามผม ผมรับประกันได้คำเดียวว่า โหดแน่นอน แต่ผมเล่นไม่โหดไง ผมก็เลยมันดูโง่ เออ ที่จริงเซต skill นี้มันโกงมากเลยนะเว้ย ผมแนะนำเซต skill คนดูแต่ละ skill อ่ะมันโกงทุก skill เออ ผมเอามาแนะนำมาอะไรผมก็อยากจะแบ่งปันไง แต่แบบเวลาผมมาเล่นให้ดูมันดูเออดูอะไร
Double kill.
แตกสอง motherfucker มาดิวะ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 ประเทศไทยใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้ มาดิมาดิมาดิไอ้คำว่ารักยิ่งดูกระจอกไป บ้าละบ้าละ ร้องเพลงมั่วตัวเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าผมยิ่งร้องเพลงเพออยู่ เออ ได้มาสองอีลิมนอนๆครับต้นเกม แล้วเราขึ้นเป็นนัวต่อเลยยังวันเนี้ย ไม่มีกลัว ไม่เคยหวั่นไม่เคยเกรงไม่เคย เกรงอะไรทั้งนั้นอะ ยิงหลังกูเหรอ ยิงหลังกูเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้วอกูหมดอีก เชี่ยข้างหลังก็ยิงกูเหลือเกิน ตายแน่คนดู อยู่กลางวงดงตีน ข้างหลังมันก็พร้อมจะเสิร์ฟเราตลอดเวลา ข้างหน้ากูต้องยิง โอ้โห ชีวิตกู ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ เสียงกูหลงละ เสียงกูหลงละ ชีวิตกูมีอะไรเยอะแยะเกิน ขอขอขอหนีขอหนีขอหนี แม่งอย่ายิงกูดีโอ้ยไอ้สัตว์อุ้ยไม่อยู่ไม่เอาไปละจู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 